ตรงนี้ไอ้สัตว์
หาเป้าให้หน่อย
เอ้ยใครกด quest แล้วไม่ทำไอ้
หาหาเป้าสุดท้ายกูหน่อยหาเป้าสุดท้ายกูหน่อยกูหาอยู่เนี่ย
เป้าอะไร
เฮ้ยไอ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 ก๊อตกับไอบุไอเบียร์มานี่เบียร์เพื่อนเออเราอยู่นี่อยู่ใครบ้างวะเอ้ยไอจ้าหายไอจ้าไปหาแดกเลือดชัวร์เลย
อีอะไรกูหาของอยู่หาแม็กกระสุนอยู่
<laughs>
อย่าอย่า กู innocent จริงๆอย่างเนี้ย
มึงเชื่อกูมึงเชื่อกู มึงเชื่อกูมึงเชื่อกูแม่งหาแดกเลือดไอสัตว์เอ้ยเอ้ย
กูกูกู innocent จริงเพื่อนตอนนี้อย่าแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายกันเลย
แบกเลือดอิ่มแล้วมั้งเต็มแล้วมั้งเต็มแล้วมั้งเลือดมึงอะ
เอ้ยอย่าแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายกันเลย
เลือดเต็มยังเลือดเต็มยัง
มึงอยากเข้ามามึงมึงเดินนำหาฟิวไปใส่เครื่องเลยจ้ะ
ได้ได้
ใจงาน
มึงมึงไว้ใจกูได้เดี๋ยวกูใส่ฟิวเอง เห็นไหมกูเป็นคนใส่ฟิวข้างล่างหมดทุกอัน กูเป็นคนใส่ฟิวข้างล่างหมดทุกอันพวกมึงทำอะไรบ้าง
ไม่ก็มึงรู้ไง
กูใส่ไปสองอันมึงไปใส่
ก็ก็
ไม่มึงรู้
ทุกอันได้ไง
ก็
ไงว่าพวกกูสงสัยมึงมึงก็เลยไม่ไม่ปรากฏตัวไงทำทรงเนียนไปก่อนไง รอเฟสสอง
โอ้ยใครจะไปทำแบบนั้นกับเพื่อนล่ะ
ไอ้มันก็เดินชิวๆไงเพราะไม่มีใครกินมึงได้นอกจากมึงกินตัวเองอะ
มึงไง
เกินพูดอย่างเงี้ย
กินตัวเอง
เฮ้ยใครมันทำไอ้เหี้ยตรงไอ้เนี่ยพังแล้วไอ้เหี้ยตั้ง
เอ้า
เอ้ยมึงมาเอาเครื่องสแกนดิ
เอ้าไม่กูเห็นให้กูกด E อ่ะกูให้กด
ไอ้จ้ามึงมานี่ดิ
E อ่ะ
เอ้ยเอ้ยใครไอ้
กูกูเดี๋ยวกูยืนให้มึงไปกู
ไอ้เบียร์ ไม่ไม่ไอ้เบียร์มึงมาสแกนไอ้จ้าดิ
ไม่ไม่ไม่กูไม่เชื่อใจใครทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวสแกน
เออยืน
ถ้าเรา
บอก
เอาใคร
ได้ป่าวะ
กูเป็นไอ้
ใครทำ
มันมัน
นี่
quest ไว้เนี่ย
มันต้องอยู่นิ่งๆเหรอมันต้องอยู่นิ่งๆเหรอ
เอออยู่อยู่อยู่
ใครทำ quest ไว้
เอ้ย ไอ้จ้าอยู่ไหนมึงมานี่ดิ
I found a tracker.
ไม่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 
เฮ้ยมาเอาเครื่องสแกนนี่คนนึง
กูเองกูเองกูเอง
เอาเฮียไอ้ตั้มเก็บไปแล้ว
ใครเอาไปไอ้เหี้ยตั้ง
กูกูกูใคร
เออเก็บไปเก็บไปเอา เอาใครอ่ะ
ใครจ้าอยู่ไหนอะ
ไอ้จ้าอยู่ไหน
ไม่ได้ได้ได้
ไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้ามึงถ่วงเวลาไม่ให้สแกนอีกวะเนี่ยไอ้สัส
อ่า อ่า อ่าชัวร์ไอ้เหี้ยนี่พิรุธออกอีกแล้ว
อยู่นิ่งๆไว้อยู่นิ่งๆไว้อยู่นิ่งๆไว้อยู่นิ่งๆอยู่
เจอ
มึงมึง
นิ่งๆอยู่
ยิงแม่ง
ถ้า
นิ่ง
เลยเฮียเงียบด้วยเฮียเอ้ย
ไม่ไม่ไม่ อย่าอย่า
นี่นี่มันอยู่ข้างล่างมึงจะไปไหนมาสแกนไอ้จ้าไม่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ้าถ้าสมมุติไอ้ตั้งสแกนแล้วบอกว่ากูเป็นอ่ะกูฝากสนามต่อที่เหลือด้วย
โอ้โหเรียบร้อย
เอา
ตั้งเร็ว
มันมันมันไม่ได้เป็นหรอ
เอ๊ะเห็นไหม
ถ้าถ้าอ่าถ้าไอ้จ้าเป็นแสดงว่าไอ้ตั้งเป็นด้วย
โอ้โห
กูไว้ใจตั้งอ่ะที่รู้อ่ะ
เฮ้ยผีผีผีแปลงร่างนะ
เฮ้ยมันมันมันไล่กัดมันไล่กัดกูไล่กัดกู
เฮ้ยผีแปลงร่างนะ เออเออเฮ้ยมายืนดิเฮ้ยไม่ไม่ไอ้พวกที่เข้ามาสี่คนเมื่อกี้อยู่ไหน มายืนดิมายืนดิ
นี่ไง
ใครบ้างตรงนู้นอะใคร
เนี่ยมีมีมีกูมี มีมึงมีไอ้จ้ามีไอ้ตั้ง
อ่า ไอ้เหี้ยแก๊ปไอ้เหี้ยแก๊ป
ไอ้แก๊ปกับไอ้เบียร์หาย
ไอ้แก๊ปไอ้แก๊ป
เอ้า ไอสัตว์มาคนละทางเลยเย็ดพ่อ
ไม่ไม่ไม่ กูโดนกู
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
กูโดนกูโดนควนอยู่หน้าประตูกูโดนควนอยู่หน้าประตูฝั่งนี้
นั่นน่ะไอเบียร์โดนขวดน่ะน่ะไปอยู่คนละทางกูด้วยอ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะ
อ่า
อ่ะถ้าถ้ากูอยู่คนเดียวกูกินเลือดตรงนี้ไปนานแล้ว
กูไอ้แก๊ปไอ้ตั้งแน่เลยเนี่ยกูสงสัย
อ่ะเออ
ด้วยเซนส์กู
กูสแกนให้จ้าเป็นกูก็บอกมันเป็นคนดี
ก็ไอ้ตั้งมันบอกไงถ้า
ไอ้จ้าดีอะ
ไม่ไม่ไม่ไอ้ตั้งไม่เป็นมึงเชื่อใจกูได้
โอเคโอเค
เออ
โอเคโอเคไอ้แก๊ป
เออเสียกูอีกละ
มึงมึงไงมึงมึงบ่น
เอ้ย
กูหยิบเอา quest ทุกอันมึงมาหาว่ากูไอ้นี่
ก๊อต
ไอ้เติ้ลเราเชื่อใจกันได้เติ้ล
ไอ้เหี้ยกูไม่เชื่อใครทั้งนั้นตั้งแต่ตั้ง
เออมึงเชื่อกูเชื่อใจมึงเพื่อน ตามมาเพื่อนตาม
ไอ้แกไอ้แกไอ้แกมันเก็บเข็มพิษไอ้แกมันเก็บเข็มพิษ
ไอ้นี่มันยาไอ้นี่เหรอวะ อ๋ออ๋อกูไม่รู้อันนี้กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่รู้จริงๆกูไม่รู้มันมีเข็มเหี้ยกูคิดว่าเข็มฉีดยา
เออได้ได้ได้ เฮ้ยไม่ไม่เอางี้เฮ้ยมันเฟสสุดท้ายแล้วมันอยู่รวมกันดิเร็วอยู่ไหนกัน กูกูอยู่กับไอ้ก๊อตอะ
อยู่ไหนกันนะ
ไอ้
กูอยู่ตรงประตูออกเลย
Bedtime.
กูจะออกได้แล้วไอ้เหี้ยเหลือเก้าพ่อมือกูจะออกได้แล้วเหลือเก้า
แล้วกูแดกหมดอะกูแดก
ไอ้เหี้ยนี่แล้วโคตรเหี้ยเหลือวีสุดท้ายแม่งจากกลางคืนแล้วมันตัดไม้แล้วกูเห็นไอ้ตั้งกินเลือดต่อหน้าต่อตา
ไอ้ออกมาสุด
ยึดแม่เอ้ยกูไว้ใจผิดคนว่ะ
ไอ้
แต่กูไม่แต่กูไม่แดกมึงกูแต่กูไม่แดกมึงไอ้เหี้ยเกมแดกมึง
ไอ้เหี้ย กูนึกว่าไอ้ยี่ตั้งไม่เป็นแต่ยี่เติ้ลถามอะ
เฮ้ยไอ้ตั้งกินเลือดเสร็จปุ๊บแม่งตัดแม่งมืดปุ๊บตัด